อีกเหรอ
ดูดีค่ะมาจับมือหมามาไว้
อีกเหรอยีราฟ
ดูดีจับมือหมามาไว้นะ อับดูอ๋อดาว
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเราให้พี่เขาลูด
ต้องต้องลูบ
ข้างในข้างในต้องจับไว้
รูดนะ เออเห็นไหมพี่เขาลูดเห็นไหมเดี๋ยวมามาลูดให้ชอบไหมคะ
ไม่ใช่เองต้องจับไว้แน่น
เอ อเขาไม่อยากกินก้านไง
จับลูกของเราเร็วๆ
พี่ไปก็ให้พอเขางับแล้วพี่ไปก็ลูด ลูดเขาก็จะเอามือ
เอ้ย
นี่น้องชอบมีป้อนอย่างนี้ก็ได้ป้อนทางนี้
ๆนี่เอง สุดแล้วเหรอเองก็ลอกตรงนี้ดิ
เออแขนมันแค่นั้น
มันจะสูงไปสำหรับลูกลูกต้องป้อน
นี่
ขอป้อนหน่อย
ทางนี้
ลอกข้างล่างนี่
ได้ไหมคะ
อุ้ยหนาม
มันทิ่มหนูหลายรอบเลย
อ่ะ
อ่ะอ่ะมินะคะน้องน้องมิลินจับ
ให้พ่อเอาให้ก็ได้
จับ
ไม่เอาแล้วเจ็บแล้วโดนหนามเลย
ดึงไว้ดึงดึงเอ อ ดึงดึงอ้าว
มันเหมือนเขากินองุ่นเหรอคะ
ค่ะเขาลูดไปเลยอ่ะ
นี่นี่มามาถ่ายรูปกันได้
มิลินเอารูล่างอ่ะเอารูล่างเอารูล่าง
หนูจะจะให้ตัวนี้บ้าง
เอามามา
ตรงไหน จับดิจับแน่นๆนะ
มิลินเอารูล่างอ่ะนะจะได้รูดง่ายๆ
นี่ เออ